กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดตุ้มดอกบานไม่รู้โรยพี่น้องจ๋านี่ ตุ้มดอกบานไม่รู้โรย อันดับแรกให้เฮาเลือกดอกบานไม่รู้โรยก่อนจ้า หรือว่าดอกสามปีเนาะ อีสานบ้านเฮาเอิ้นพี่น้องจ๋า พัชชาก็เลือกก่อนจ้า เลือกดอกที่มีขนาดใกล้เคียงกันเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้เคียงกันเด้อ นี่จ้ะ พัชชาสิพาเฮ็ดตุ้มดอกบานไม่รู้โรยแบบวิธีลัดวิธีโจรพี่น้องจ๋า นี่ แล้วก็เด็ดใบเพิ่นออก เด็ดใบเพิ่นออก แล้วก็เด็ดจุกตรงนี้ออก ปกติเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็เสียบห้อยเอาหั้นแหละพี่น้อง แต่พัชชารู้สึกว่ามันช้าเนาะ เฮาก็เลยสิใช้วิธีนี้คือการติดกาวเอาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า วิธีนี้จะรวดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ให้ใช้แปดดอก สอง สี่ หก แปด โห ที่พอดีเป๊ะ แล้วก็ดอกรักสองดอกเด้อจ้า ดอกรักสองดอก ดอกพุดสองดอก พี่น้องจ๋า พุดจะมีตูมใหญ่และตูมเล็กเด้อจ้า แล้วก็จะมีดอกบานไม่รู้โรยแปดดอก สีขาวหรือสีม่วงก็ได้จ้า อันนี้จะออกขาวก็บ่ออก จะออกม่วงก็บ่ออก สีพอดีสวยอันนี้ เอา ดอกรักคือบ่สมบูรณ์แท้ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือปืนกาวเด้อพี่น้องเด้อ ปืนกาวนี่ควรมีเด้อ สิไปซื้ออันละ 20 บาทใช้บ่ได้เด้พี่น้องจ๋า อันละ 20 บาทอะแป๊บเดียวก็ระเบิดเด้อจ้า เนาะ หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องมีก็คือลวดพี่น้องจ๋า พัชชาใช้เป็นลวดเบอร์ 22 เด้อจ้าพี่น้อง 22 อันดับแรกเลยก็ต้องเสียบดอกรักลงไปก่อน นี่ ดอกรักเหี่ยวขนาด จ้ะ เสียบดอกรักลงไปก่อนอันดับแรก หลังจากนั้นเสียบดอกบานไม่รู้โรย เอาสิเสียบนะนี่เด้อ คว่ำหัวดอกบานไม่รู้โรยลงจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เสียบแบบนี้ คว่ำหัวลงแบบนี้เสร็จเรียบร้อย ใช้กาวพี่น้องจ้ะ โอ้ย อันนี้คือไปติดใส่แล้วนี่ ใส่กาวแต้มไว้เลยจ้ะเนี่ย ก็ใส่ดอกบานไม่รู้โรยที่เฮาคัดเลือกไว้แตะลงไป แปะลงไปทั้งหมดสี่ทิศสี่ทางเด้อจ้านี่ แปะลงไปเลย บ่ต้องย้านดอกไม้เหี่ยวเด้อ บ่เหี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับไผอยากห้อยเอาก็ได้จ้า ไผอยากห้อยเอาก็ต้องเหลือก้านดอกบานไม่รู้โรยไว้เด้อจ้า สำหรับคนที่อยากห้อยเอา แต่พัชชาว่ามันซ้าพี่น้องจ๋า ส่วนตัวแล้วเนาะ แล้วแต่ไผมักถนัดแนวใดเนาะ หลังจากนั้นก็จับจุ่มเข้าไปจ้ะ จับจุ่มเข้าไปแน่นๆเลยจ้ะ นี่ นี่ จับจุ่มเข้าไปแนวนี้เลย พอกาวแห้งแล้วบาดนี้ กาวแห้งแล้วเฮาก็ขึ้นชั้นสอง สับวาง แต้มกาวลงคือเก่าจ้ะ ข้อยเพราะว่าใส่แปดดอก บ่แม่นแปดดอกพี่น้อง 10 ดอก ข้อยลืมนับทางเทิงพร้อมได้นี่ ใส่ 10 ดอกพี่น้องจ๋า บ่แม่นแปดดอกเด้อ พัชชาขอโทษขออภัยเด้อจ้า แปดดอกบ่ได้ ต้องใส่ 10 ดอก แตะลงไป แตะลงไปสี่ทิศสี่ทางสับหว่างกันเด้อ กับชั้นแรก ง่ายบ่พี่น้องจ๋า ง่ายจ้า วิธีนี้ง่ายแฮง แล้วก็สิได้ตุ้มออกมาสวยๆ พี่น้องจ๋า วิธีนี้นะ ได้ตุ้มออกสวยๆ เลยจ้า ดันเข้าไป ให้มันเสมอกัน ส่วนคราบกาวติดก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า ต่อไปก็เสียบดอกบานไม่รู้โรยอีกหนึ่งดอก เสียบลงไปแนวนี้จะตั้งขึ้นบัดนี้ เสียบตั้งขึ้นให้ตรง นี่ ดอกรักอีกหนึ่งดอก ดอกรักก็ไปเอาดอกเหี่ยวมาแล้วพี่น้องจ๋า ดอกพัชชาเด็ดขึ้นมาเพิ่นบ่สมประกอบ เพิ่นบ่ครบห้าแฉก นี่ จากนั้นก็ดัดตรงลวดให้ตรงๆ ปลายลวด แล้วเราก็จะใส่ดอกพุดหนึ่งดอก ตัดก้านออกเลยจ้ะ ตัดก้านดอกพุดออกแล้วก็เสียบลงไปเลยนี่ นี่ เสียบลงไปดอกนึงแล้วบ่พอใจ เสียบลงไปดอกที่สอง ตัดครึ่งก้านเด้อจ้ะ ดอกที่สองนี่ ตัดให้ออกครึ่งก้าน สิบ่ใส่เบิดก้าน แล้วก็เสียบลงไปจ้ะ มันจะเฮ็ดให้ตุ้มของเฮาดูสโลปดูสวยขึ้นเนาะ ตุ้มตัวนี้บัดนี้เอาไปเฮ็ดหยังได้พัชชา ตุ้มตัวนี้นะ ตุ้มตัวนี้นะเอาไปเฮ็ดเสียบตกแต่งบายศรีก็ได้พี่น้องจ๋าเนาะ เสียบตกแต่งแม่บายศรี หลังจากนั้นให้เฮามาเก็บคราบกาวออก คราบกาวสิเป็นใยคือใยแมงมุมนี่พี่น้อง ให้เฮาใช้มือดึงออกเลยเด้อจ้า ถ้าบ่ดึงออกมันสิคืองานบ่เรียบร้อยเด้พี่น้องจ๋า มันจะอึยึอะยะ ฉะนั้นมาให้ดึงออกเลย บ่ต้องย้านว่ากาวสิหลุด แน่นดีถาวรแล้วพี่น้องจ๋า แล้วก็บ่ต้องย้านดอกไม้สิเหี่ยวเร็วเด้อจ้า เฮ็ดแบบนี้แล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้ 7 มื้อ 8 มื้อก็ได้พี่น้องจ๋า บ่ได้เว้าเล่นเด้อ อันนี้เรื่องจริงเด้อจ้า นี่ ก็จะได้ตุ้มดอกบานไม่รู้โรยสวยๆ ตกแต่งแม่บายศรี ยอดแม่บายศรีพี่น้องจ๋านี่ อันนี้ดอกค่อนข้างจะใหญ่เนาะ ตุ้มเพิ่นก็เลยบ่ค่อยละเอียดปานใดเนาะ ถ้าเอาใช้ดอกที่มีขนาดเล็กกว่านี้นะ ตุ้มเพิ่นจะละเอียดพี่น้องจ๋า ตุ้มเพิ่นจะละเอียดแล้วก็จะงามขึ้นกว่านี้เนาะจ้า ตุ้มดอกบานไม่รู้โรย แต่งแม่บายศรี แต่งยอดบายศรี แต่งยอดขันหมากเบ็ง แล้วแต่จะเอาไปประยุกต์ใช้งานเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พัชชาก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากกะน้อยพี่น้องจ๋า หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วกดแชร์ไปพี่น้องจ๋า ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องจ๋า ให้กินบ่บก จกบ่ลง เงินไหลกองทองไหลเข้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า